และแล้วก็มาสนใจมุมหนังสือนะครับ Benyapha สนใจหนังสือมากเลยนะครับ A B C เอาไหนไปคัด A B C ครับ น้อง Benyapha น้อง Benyapha เต็มคาราเบลเลยใช่ไหมลูก โอ้โห อ่าวันนี้น้อง Benyapha มาโลตัสกันนะครับทุกคน เต็มคาราเบลเลยครับทุกคนครับ ทำไรลูก โอ้โห เดินไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนครับ อันนี้ประกอบด้วยอะไรลูก อันนี้ไวๆนะครับ น้องเบ็ญมาจากตลาดนะครับทุกคน ปีใหม่ใช่ไหมเบนกินอะไรครับ โอ้ยหลับหลับหลับเอาไป ไปไหนดีครับ ไปไหนดีครับทุกคน อ่ะไปดูมันอื่นกันบ้างครับทุกคนครับ เอาทุกคนโดนแซวแล้วนะครับว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับ Benyapha ลุกเลย เอาเออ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 น้องเบนสนใจอะไรลูก สนใจน้ำนะครับยี่ห้อโรตัสนะครับอ่ะ น้องเบนเอาไปโรงเรียนใช่ไหมคะ มีหลายแพ็คนะลูกมองก่อนข้างบนก็มีเนี่ยหลายยี่ห้อเลยครับ
อ่ะอ่ะอันนี้มันน่ารัก
หืม มันมีมีน่ารักนะครับมีการ์ตูนด้วยนะครับทุกคนยกไหวไหมคะ น้ำดื่มโลตัสนะครับอ่าได้น้ำดื่มไปหนึ่งแพ็คนะครับน้องเบนจะทานน้ำอย่างเดียวนะครับทุกคน <laughs> น้องเบน หนูชอบอะไรมันลูกสติ๊กเกอร์เหรอ มันมีสติ๊กเกอร์มีการ์ตูนนะครับ หลอกล่อเด็กๆได้ทุกคนเลยละครับ น้องเบนชอบการ์ตูนตัวไหนครับ การ์ตูนตัวนี้ สีอะไรลูกสีชมพูสีอะไรอีก
สีชมพู
สีอะไรอ่ะเขาเรียกการ์ตูนอะไรคะ
ชมพู กับเอาสีฟ้า
น้องเบน
กับสีเขียว
ใช้ น้ำดื่มยี่ห้อโลตัสนะครับน้องเบนอยากได้มากเลยนะครับและแล้วก็มาสนใจมุมหนังสือนะครับ Benyapha สนใจหนังสือมากเลยนะครับ A B C เอาไหนไปคัด A B C ครับ โอเคหยิบมาเลยครับเอาไหนครับ สนใจเป็นพิเศษนะครับ ใส่ไหมถูกใจไหมถูกใจก็วางมาเลย เอาไประบายสีใช่ไหมครับ มาจบที่อะไรครับมุมขนมนะครับของโปรดของ Benyapha ก็แล้วครับ สวยด้วยละทุกคน แม่ชอบใจก็เลย อ่ะชอบอันนี้แล้วนะครับ ไปฉายเป็นรูปด้วยครับ ส่องดูลูก เป็นไรปรับที่
ใช่
ปรับที่ลูก อ๋อมีปรับภาพได้นะครับทุกคน เอาไปเลย